ค่ะน้องๆม สาม ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นโจทย์นะคะ คลิปนี้นะก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับไฟฟ้านั่นเองค่ะนะคะครูก็ยกตัวอย่างมาทั้งหมด หก ข้อนะคะ ในคลิปนี้นะ อ่ะตัวอย่างนะคะ ปริมาณไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูลอมบ์นะคะ ซึ่งเคลื่อนที่นะคะ ผ่านโลหะตัวนำในเวลา สอง นาทีค่ะ จะมีกระแสไฟฟ้าไหลในตัวนำนี้กี่แอมแปร์นั่นเองนะ ในเรื่องของปริมาณไฟฟ้าค่ะ เรานะคะ ในเรื่องของกระแสไฟฟ้าเรามีสูตรที่ว่า I เท่ากับ Q ส่วน T นะคะ หรือกระแสไฟฟ้าเท่ากับปริมาณของประจุนะคะ ประจุนะหน่วยเป็นคูลอมบ์ค่ะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยเวลาที่เป็นวินาทีนั่นเองค่ะ ในโจทย์เขาให้มาแล้วว่าปริมาณไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูลอมบ์ค่ะ ดังนั้นตรงนี้คือตัวอะไรเอ่ย คือตัว Q นั่นเองค่ะ นะ จากนั้นค่ะ ซึ่งเคลื่อนที่ผ่านโลหะตัวนำในเวลา สอง นาทีค่ะ ตรงนี้คือ T ของเราใช่ไหม แต่ T ของเราจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ครูพูดไปว่า T ต้องเป็นวินาทีนั่นเองนะ โอเค เขียนอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ โจทย์มันให้ Q มาเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ คูลอมบ์นะ ต่อไปจ้ะ อ่า เวลานะคะ เวลานะ ต้องเป็น สอง นาทีใช่ไหม ทำให้เป็นวิโดยการคูณอะไรคะ นะ ก็เท่ากับ เอ่อ สอง คูณอะไร หกสิบ ชนะ เปลี่ยนนาง เปลี่ยนจากนาทีให้เป็นวินาที หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นตอบ สองร้อย อ่ะ ขอโทษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนั่นเองจ้ะ อ่ะ ถามว่าจะมีกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ค่ะ กระแสไฟฟ้าคือตัวอะไรจ๊ะ คือตัว I เขาถามตัว I นั่นเองจ้ะ ดังนั้น I ของเราจะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่ะ แทนสูตรไปเลยนะ แทนสูตรไปเลยค่ะ I เท่ากับ Q ส่วน T ดังนั้น I ก็เท่ากับ Q คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะจ๊ะ ส่วนด้วย T ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ เรามานะ ตัดนะคะ อ่า แม่อะไรดีนะ สอง หกสิบสอง ค่ะ สอง เก้าสิบแปด นะคะ อ่า แม่สามก่อนนะคะ สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า ดังนั้นตอบ หนึ่งจุดห้า นั่นเองค่ะ หนึ่งจุดห้า I มีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นั่นเองค่ะ นะ โอเค ถูกต้องเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้จ้า นะ เราไปดูข้อถัดไปกันนะคะ น้องๆ อ่า เราไปดูข้อถัดไปนะจ๊ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของหา เอ่อ ความต้านทานนะคะ ความต้านทานของตัวต้านทานนั่นเองนะ วัตถุนะคะ รูปลูกบาศก์ค่ะ ยาวด้านละ หนึ่ง เมตรนะ มีความต้านทานนะคะ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบแปด โอห์ม วัตถุมีความต้านทานจำเพาะเท่าไหร่นั่นเองค่ะ จากสูตรในเรื่องของความต้านทานนะคะ R เท่ากับ rho นะคะ rho อะไรเอ่ย rho L ส่วน A นั้นค่ะ นั่นเองค่ะ R คือความต้านทานหน่วยเป็นโอห์มเนาะ ส่วน rho คือสภาพความต้านทานหรือความต้านทานจำเพาะนั่นเองค่ะ ส่วนอะไรเอ่ย L คือความยาวและ A ก็คือ area คือพื้นที่หน้าตัดนั่นเองนะ อ่ะ จากตรงนี้มันเป็นลูกบาศก์ใช่ไหมล่ะ มันเป็นลูกบาศก์ ดังนั้นถ้าเป็นลูกบาศก์นะคะ area ของเรานะคะ ก็จะเป็นด้านคูณด้าน ดังนั้นก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหมล่ะ งั้นก็ตอบหนึ่งนะ ตารางค่ะ เมตรกำลังสองนั่นเองนะ และต่อมาค่ะ มีความต้านทานเขาให้มาแล้วค่ะ อันนี้อ่ะให้ความยาวโดยเออให้ความยาวนะคะ L ก็เท่ากับหนึ่งเมตรนะ แล้วก็มีความต้านทาน ความต้านทานคือตัวอะไรคะ คือตัว R ใช่ไหม เขาให้ R มาแล้วคือ หนึ่งจุดหก นะคะ คูณ สิบกำลังลบแปด หน่วยเป็นโอห์มนั่นเองค่ะ หาความต้านทานจำเพาะ แน่นอนค่ะ ความต้านทานจำเพาะคืออะไรคะ คือตัวโลนั่นเอง อ่า คือตัวโลนั่นเองนะคะ อ่ะ เราลองมาดูนะ แทนสูตรกันนะคะ สูตร เราลองแทนสูตรกันนะ จากสูตรนะคะ R เท่ากับอะไรเอ่ย rho L ส่วน A นะ อ่ะ R นะคะ เท่ากับ อ่ะ ครูเขียนอีกรอบนึงนะคะ R เท่ากับ rho L ส่วน A นะคะ ดังนั้น R คือ หนึ่งจุดหก นะคะ คูณ สิบกำลังลบแปด โอห์มนะคะ เท่ากับเราหาตัวโลใช่ไหมนะคะ หาตัวโลตรงนี้นะคะ L คือหนึ่ง อ่า ส่วน A area คือหนึ่งนั่นเอง โอเค ดังนั้น ฮะ หนึ่งตัดหนึ่งได้เรียบร้อยเลย ดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรให้ยุ่งยาก ดังนั้นค่ะ วัตถุมีความต้านทานจำเพาะนะคะ คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบแปด นั่นเองนะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ อือฮึ ก็อันนี้คือสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะ เออ R เท่ากับ rho L ส่วน A นะคะ อ่ะ หน้าถัดมาค่ะ เรามาถึงข้อที่สามกันแล้วนะคะ ข้อที่สามนะ เส้นทองแดงอ่ะ มีความยาวนะคะ สองเมตร มีสภาพความต้านทานไฟฟ้า หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบแปด นะคะ โอห์มต่อ อ่า โอห์มเมตรนั่นเองค่ะ มีพื้นที่หน้าตัด หนึ่ง ตารางเมตรนะคะ เส้นอะไรเอ่ย เส้นทองแดงเนี่ยมีค่าความต้านทานไฟฟ้ากี่โอห์ม แน่นอนหาความต้านทาน คือหาตัว R นั่นเองค่ะ เราหาตัว R นะจ๊ะ R จากโจทย์ให้อะไรมามากอีกรอบหนึ่งนะคะ เส้นทองแดงมีความยาว ความยาวคือตัวอะไรคะน้องๆ ความยาวคือตัว L นะ ดังนั้นเขาให้ L มาแล้วเท่ากับสองค่ะ มีสภาพความต้านทานไฟฟ้า หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบแปดค่ะ อันนี้คือสภาพความต้านทาน คือตัวโลค่ะ คือ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ คูณ สิบกำลังลบแปดค่ะ ให้มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ มีพื้นที่หน้าตัดคือ area area เท่ากับเท่าไหร่คะ คือ หนึ่ง นะ เขาถามว่าจะมีอะไรเอ่ย ค่าความต้านทานเท่าไหร่ คือหาตัว R นั่นเองค่ะ หาตัว R นะ จากสูตร R เท่ากับอะไรเอ่ย rho L ส่วน A นั่นเองค่ะ ป่ะ เราหาตัว R พร้อมๆกันค่ะ เป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ คูณ สิบกำลังลบแปด นะ คูณ L คือ สอง ค่ะ ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัดคือ หนึ่ง นะจ๊ะ ดังนั้นได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย นะ ได้เป็น R เท่ากับ สิบเจ็ด คูณ สอง เป็น สามจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบแปด นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรนะคะ R เท่ากับอะไรคะ rho L ส่วน A นั่นเองนะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ค่ะ เรามาต่อข้อถัดไปนะจ๊ะ นะ ข้อนี้ค่ะ เขาถามว่าอะไรเอ่ย ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะ ลวดทองแดงค่ะ มีความยาว สิบ เซนติเมตร ความยาวคือตัว L แต่เอ๊ะ มันเป็นเซนติเมตร อย่าหลงกลนะคะ ต้องทำให้เป็นเมตรนะ สิบ เซนติเมตร คือ สิบ คูณ สิบ กำลังลบสอง นั่นเองค่ะ หรือน้องๆบอก เอ๊ะ พี่ทำอะไรนี่ งั้นก็น้องเปลี่ยนเป็นเมตรก็ได้อะนะคะ โดยการ อ่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซน น้องๆก็เอา สิบ เนี่ยนะคะ ไปหาร หนึ่งร้อย แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ คำตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร อ่า นี่คือตัวอะไรนะ คือตัว L นะ โอเค ต่อมาค่ะ อ่า ให้ L มานะคะ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะ มีพื้นที่หน้าตัดเป็น มีพื้นที่หน้าตัดเป็นนะคะ อ่า วงกลมนะ เออ แล้วให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาคือ หนึ่ง เซนติเมตร เอ้า เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา แต่อย่าลืมนะคะ เป็นลวด ลวดแน่นอนเนี่ย พื้นที่หน้าตัดต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็นวงกลม ดังนั้น area ของเราอย่าลืมนะคะ สูตรพื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสองนั่นเองค่ะ r คือรัศมี เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาสอง ดังนั้นรัศมีของน้องจะเป็นเท่าไหร่ แน่นอน ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหม แต่เป็นหนึ่งอะไร หนึ่งเซน เฮ้ย จะต้องทำให้เป็นเมตร ก็ครูบอกแล้ว ถ้าทำเป็นเมตรต้องหารด้วยหนึ่งร้อยใช่ป่ะ เออ ดังนั้นเท่ากับหนึ่งหารด้วยหนึ่งร้อย น้องๆว่าจะได้เท่าไหร่เอ่ย คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ นะ จากนั้นเราก็มาหา area ตรงนี้แล้วกัน ครูแทนเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แล้วกันค่ะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ โอเค ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขเลยแล้วกันนะ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ เปิด อ่ะ อีกรอบนะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ ได้เป็น เอ่อ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ กำลังลบเลยเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คือ area นะ area หน่วยเป็นอะไรอ่ะ เป็นตารางเมตรนั่นเองค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ลวดเส้นนี้มีค่าความต้านทานเท่าไหร่ หาความต้านทานแน่นอนค่ะ หาตัว R question mark ไว้ก่อนเลย แล้วเขาให้สภาพความต้านทานค่ะ เขาให้โลมาแล้วนะ เขาให้โลมาแล้วคือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังอะไรคะ ลบแปดค่ะ โอเค น้องจำสูตรได้ไหมอะ เออ สูตรหาความต้านทานอะ R เท่ากับอะไรคะ โล L ส่วน A นั่นเองค่ะ เราแทนค่าไปพร้อมๆกันไหม R เท่ากับโรคือ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบแปด ใช่ไหมนะคะ คูณ L คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ หารด้วยเท่าไหร่เอ่ยนะ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ล่าสุด ล่าสุดนะคะ ลบสี่ แบบนี้ เออ นะ โอเค ทำต่อ ทำต่อ น้องๆ นะคะ อ้าว ไป R เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ้าว น้องๆ เอานี่ก่อนค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดเจ็ด นะ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนละกัน แล้วก็หารด้วย หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะจ๊ะ ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ค่ะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ นะคะ คูณ สิบ กำลังอะไรคะ เอาโอเค ลบแปด อยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ย้ายตรงนี้ นี่ นี่ ลบแปด อยู่ใช่ไหม อันนี้ลบอยู่ย้ายขึ้นไปบวกค่ะ เป็นลบสี่ นั่นเองค่ะ อืม จากนั้น R ของเรามีความต้านทานเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมนะคะ เอาลบสี่นะคะ ย้ายอีก เอาลบสี่ ลบห้า ลบหกค่ะ งั้นตอบ ห้าจุดสี่ คูณ สิบ กำลังลบหก โอห์ม นั่นเองค่ะ น้องๆ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้นะจ๊ะ อืม เสร็จเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะหาความต้านทานนะ ใช้สูตรว่าอะไรนะ R เท่ากับ rho L ส่วน A นั่นเองค่ะ เราไปต่อข้อถัดไปกันดีกว่านะ โอเค เรามาต่อข้อนี้กันนะคะ เขาบอกว่าตัวอย่างค่ะ ไฟท้ายรถยนต์เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ ขนาด สิบสอง โวลต์ ถ้ากระแสไฟฟ้ามีค่า ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ ความต้านทานของไฟท้ายรถยนต์มีค่าเท่าไหร่นะคะ โอเค เขาให้อะไรมา เอ่อ เขาให้ อ่า แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะ อาจจะเป็นตัว E หรือตัว V ก็ได้ค่ะ ครูขอเป็นตัว V แล้วกันนะ เออ V เท่ากับ สิบสอง โวลต์ แล้วกระแสไฟฟ้านะจ๊ะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าคือตัวอะไรนะ I ใช่ไหม คือ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ นะคะ หาความต้านทานค่ะ โอ้โห อันนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ น้องๆ นะคะ จากกฎของโอห์มค่ะ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะคะ สูตรนี้นะ น้องๆ ต้องจำให้ได้นะ เออ ต่อไปค่ะ ต่อเลยนะ V คือ สิบสอง ค่ะ นะ อ่า I คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า เราหา R ใช่ป่ะ เออ นะคะ ศูนย์จุดห้า มันทำไมเอ่ย มันคูณอยู่ย้ายไปหารจ้า นั้นเป็น สิบสอง ส่วนด้วยนะคะ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะ เท่ากับ R ค่ะ ต่อเลยค่ะ เราก็จะได้เป็น R เท่ากับเท่าไหร่คะ นะ สิบสอง นะคะ หารด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ คำตอบคือ ยี่ สิบสี่ หน่วยเป็นโอห์มค่ะ ยี่สิบสี่ โอห์มนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้นะคะ ไม่ยากเลย มาเรามาต่ออีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะ ในคลิปนี้นะ เขาบอกว่าตัวอย่างค่ะ กระแสไฟฟ้าขนาด สิบสอง แอมแปร์ ไหลผ่านลวดที่มีความต้านทาน สิบ โอห์ม จงหาค่าความต่างศักย์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ กระแสไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้าคือตัวอะไรเอ่ย คือตัว I I เท่ากับ สิบสอง แอมแปร์จ้ะ ลวดมีความต้านทานคือตัว R นั่นเองค่ะ หาความต่างศักย์คือตัว V นะคะ เราหา V นะ โอเค จะจดมาให้ I เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ให้ R มาเท่ากับ สิบ นะจ๊ะ หา V จากกฎของโอห์มค่ะ น้องๆจำได้ไหม อันนี้คือ question mark ของครูนะคะ โอเคค่ะ จากกฎของโอห์มนะคะ สูตรว่าอะไรนะ V เท่ากับ ไอ อาร์ โอเค เราหา V นะคะ ก็เป็น สิบสอง จ้ะ คูณกับอะไรคะ คูณกับ R คือ สิบ ค่ะ ดังนั้น V ในข้อนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ นะ เสร็จแล้วจากข้อนี้ อย่าลืมนะ สูตรที่น้องต้องจำให้ได้กฎของโอห์มค่ะ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะคะ หรือจะเป็น E เท่ากับ ไอ อาร์ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปถัดไปกันนะคะ